รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเปิดฟ้าทุกวันจันทร์ อยู่กับปามี่เช่นเคยทางททบห้าเป็นประจำค่ะ ช่วงนี้มีข่าวจากหน่วยงานภาครัฐมาฝาก จะมีอะไรบ้างนั้นตามไปชมกันเลยค่ะ
กรมสุขภาพจิตจัดงานสัมมนาพัฒนาระบบสุขภาพจิตดึงศักยภาพสายใยรักครอบครัวและชุมชนสู่การออกแบบสร้างภูมิคุ้มกันทางใจในพื้นที่เตรียมขยายพื้นที่ให้ครอบคลุมหลังนำร่องสำเร็จไปกว่า เจ็ดพันสามร้อย ชุมชนทั่วประเทศพร้อมเน้นย้ำถึงแนวทางในการดูแลผู้ป่วยจิตเวชในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยแพทย์หญิงพรรณพิมลวิปุลากรอธิบดีกรมสุขภาพจิตเป็นประธานในพิธีเปิดงานสัมมนาการพัฒนาระบบสุขภาพจิตปฐมภูมิสู่การเป็นเลิศด้านการดำเนินงานสุขภาพจิตชุมชนภายใต้วิถีชีวิตใหม่ New Normal พร้อมด้วยนายแพทย์จุมพจน์พรหมศรีดารองอธิบดีกรมสุขภาพจิตและบุคลากร
วัคซีนใจเนี่ยใช้มาตั้งแต่การระบาดระลอกแรกบนหลักคิดพื้นฐานสี่เรื่องที่เราพูดต่อเนื่องมาโดยตลอดก็คือความรู้สึกปลอดภัยความรู้สึกที่จะสงบต่อสถานการณ์ที่เป็นวิกฤตแล้วก็ยังคงมีความหวังที่จะเดินหน้าต่อแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือเราก็ต้องช่วยกันดูแลคนที่เขาอาจจะอ่อนแอกว่าเราคนที่เปราะบางกว่าเรามาถึงระลอกนี้ของการระบาดซึ่งมีผลกระทบมากขึ้นเนี่ยแนวคิดในตัวที่เราใช้ก็ยังคงใช้งานได้ในการทำงานในชุมชนนะคะแต่ว่าเราเริ่มทำให้ทุกคนมีความตระหนักมากขึ้นเพราะว่าเราใช้ข้อมูลที่เราติดตามจาก Mental Health Check-in ของประชาชนด้วยถ้าโดยสถานการณ์การระบาดตอนนี้ต้องยอมรับว่าทุกคนมีโอกาสจะมีความเสี่ยงถ้าเรายังคงยึดหลักสำคัญก็คือการล้างมือด้วยน้ำและสบู่หรือแอลกอฮอล์เมื่อจำเป็นการที่เรายังคงสวมหน้ากากตลอดเวลาในที่สาธารณะไม่ถอดเลยแล้วการที่เราใช้วิธีการเว้นระยะห่างไม่ร่วมในกิจกรรมที่มีความเสี่ยงอันนี้ยังเป็นหลักพื้นฐานที่ช่วยเราได้แต่ถ้าเป็นระบบครอบครัวก็คือคนที่ต้องออกจากบ้านจะเป็นคนที่มีความเสี่ยงที่สุดเพราะฉะนั้นคนที่ออกจากบ้านต้องกลับไปที่หลักการเสี่ยงน้อยที่พูดเมื่อสักครู่เพื่อทำให้ท่านลดความเสี่ยงตัวเองก่อนเข้าบ้านซึ่งหลักแบบครอบครัวแบบนี้เราใช้กับหลักชุมชนด้วยเช่นหลายคนที่มาจากต่างถิ่นก็จะให้ความร่วมมือที่เราเรียกว่าเป็นการแยกกักตัวในระดับชุมชนพอท่านมีความเสี่ยงต่ำแล้วท่านค่อยกลับเข้าครอบครัวท่านค่อยกลับเข้าไปรวมกลุ่มกับคนอื่นในชุมชนด้วยวิธีการแบบนี้ท่านต้องบวกกับการที่ต้องดูแลอารมณ์ตัวเองให้รู้สึกสงบข้อมูลข่าวสารก็เยอะเรื่องก็มากมายเราก็อาจจะสับสนกับสิ่งเหล่านี้แล้วเกิดความตึงเครียดซึ่งความตึงเครียดที่เกิดขึ้นจะทำให้เรายิ่งปฏิบัติตัวได้ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นทำยังไงเราจะรู้สึกสงบลงตอนนี้ก็น่าจะต้องทำบ้านให้เป็นที่ปลอดภัยที่สุดเป็นที่ที่เราจะยังรักษากิจกรรมทางสังคมในครอบครัวไว้ได้บ้างเพื่อทำให้เราได้ผ่อนคลายเป็นกำลังใจ ให้กับกันและกันในครอบครัว การประชุมวันนี้ก็จะยิ่งเห็นพลังอันนี้มากขึ้น เราอยากส่งต่อพลังที่มันเกิดขึ้นในชุมชนเนี่ยจากหนึ่งชุมชนไปอีกหลายๆชุมชน เวทีวันนี้มันเป็นการชื่นชม ยินดีต่อเรื่องดีๆที่พวกเราได้ร่วมมือกันทำในสถานการณ์ที่แม้จะมีวิกฤตมากในประเทศก็ตามค่ะ
ผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในชุมชนในโรงพยาบาลฝ่ายกายโรงพยาบาลจิตเวชก็เหมือนกันสิ่งที่เรา plan ไว้นะครับจริงๆโรงพยาบาลจิตเวชทุกแห่งเตรียมเปิดวอร์ดที่เรียกว่า cohort ward ไว้แล้วเพื่อเตรียมรองรับผู้ป่วยจิตเวชที่ติดโควิดทางกรมสุขภาพจิตก็มีความห่วงใยผู้ป่วยจิตเวชขอให้ท่านทานยาให้สม่ำเสมออย่าขาดยาถ้ามีปัญหายาหมดยาอะไรรีบติดต่อโรงพยาบาลที่ท่านรักษาอยู่ประจำเพื่อขอรับยาเพิ่มตอนนี้เรามีการส่งยาทางไปรษณีย์อยู่แล้วอันที่สองคือถ้าแพทย์นัดให้ไปตามนัดเพื่อที่จะได้ประเมินอาการได้ถูกแล้วก็ปรับยาได้อันที่สามเนี่ยก็อยากจะให้ทั้งญาติทั้งอสมสังเกตอาการที่เราเรียกว่า warning sign ว่าอาการไหนที่มีแนวโน้มว่าผู้ป่วยจิตเวชจะมีการกำเริบแล้วก็ประการสุดท้ายก็คืออยากจะฝากญาติว่าบางทีผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยอาจจะจำกัดญาติที่ดูแลอยู่ต้องกำชับต้องให้ข่าวแล้วก็ต้องเตือนสม่ำเสมอในการป้องกันดูแลตัวเองไม่ให้ติดเชื้อ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการให้เกียรติรับมอบน้ำดื่ม หนึ่งพันสองร้อย ขวดเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้ให้เกียรติรับมอบน้ำดื่มจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ขวดจากนายชีวนนท์พรรัตนิกุลนายกสมาคมสหพันธ์แรงงานคนพิการไทยและคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการด้านแรงงานพร้อมด้วยนายโกศินทร์จินาอ่อนบรรณาธิการหนังสือพิมพ์สยามโฟกัสไทม์นายณัฐวุฒิเหมือนเพชรผู้อำนวยการข่าวจังหวัดสมุทรปราการหนังสือพิมพ์สยามโฟกัสไทม์ที่ได้รับบริจาคน้ำดื่มจากคณะผู้บริหารศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงสมุทรปราการร่วมกับมูลนิธิกิจเลิศไพโรจน์ส่งมอบน้ำดื่มจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ขวดเป็นสะพานบุญนำน้ำดื่มจำนวนดังกล่าวมามอบให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการดูแลประชาชนและผู้อาศัยที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการที่กำลังประสบปัญหาจากสถานการณ์เหตุเพลิงไหม้ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการและผู้ประสบปัญหาจากสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้
ในส่วนของ ตัว จังหวัดโดยศูนย์บัญชาการเองตอนนี้นะครับก็จะเหลืองานในส่วนของการฟื้นฟูเยียวยาดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของร่างกายจิตใจและก็ทรัพย์สินนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับก็มี ทั้ง ส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนมูลนิธินะครับ แล้วก็อีกหลายส่วนนะครับที่ได้ให้การบริจาคนะครับเพื่อช่วยเหลือฟื้นฟู พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดเหตุในครั้งนี้นะครับซึ่งถ้าท่านมีความประสงค์ที่จะบริจาคเพิ่มเติมนะครับก็ศูนย์รับบริจาคจัดตั้งอยู่ที่สำนักงานจังหวัดสมุทรปราการครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะกับข่าวสารที่เป็นประโยชน์ที่ปามี่นำมาฝาก ช่วงคนละไม้คนละมือ จะลงพื้นที่ไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมอะไร และมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ตามไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สำหรับช่วงนี้พบกับผมชีวนนท์กับคนละไม้คนละมือ สำหรับวันนี้ครับเราลงมาพื้นที่ณพื้นที่หนึ่ง ซึ่งผมมั่นใจเลยว่าพี่น้องประชาชนคนไทยหรือพี่น้องคนพิการอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน ในคำว่ากรมการขนส่งทางราง เอ๊ะ กรมการขนส่งทางรางคืออะไร เราอาจจะได้ยินในส่วนของกรมการขนส่งทางบก กรมการขนส่งทางน้ำและขนส่งทางอากาศ แต่วันนี้ครับประเทศไทยของเรานะครับ มีกรมการขนส่งทางรางเกิดขึ้นมานะครับ วันนี้เราจะไปคนละไม้คนละมือพบกับท่านใด แล้วเราจะได้รู้ความเป็นมาของกรมการขนส่งทางรางอย่างไร เชิญติดตามผมมาครับ วันนี้ครับรายการคนละไม้คนละมือได้รับเกียรติจากท่าน กิติพันธ์ปานจันทร์ท่านดำรงตำแหน่ง อธิบดีกรมการขนส่งทางราง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้ครับผมในนามของพี่น้องประชาชนคนไทย แล้วก็ผมเองในนามตัวแทนของคนพิการนะครับ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับท่านว่าในประเทศไทยเรามีกรมการขนส่งทางรางมาด้วยเลยอยากให้ท่านเล่าถึงเจตนารมณ์ของรัฐบาลประกาศเป็นกรมการขนส่งทางรางนี้มาเพื่อภารกิจใดครับท่าน
ครับก็กรมการขนส่งทางรางก็ถือกำเนิดเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นหน่วยย่อยอยู่ในสนขแล้วก็แยกออกมามีพรบตั้ง
อืม ครับ
กรมการขนส่งทางรางขึ้นมาในระบบรางเนี่ย มันจะเป็นระบบที่ต่อไปจะมีความสำคัญมากนะครับในอย่างญี่ปุ่นในอะไรต่างๆพวกนี้ก็ต้องถ้าระบบมันลงไปถึงระดับหมู่บ้านแล้วก็ราคาการโดยสารเนี่ยคนสามารถเข้าถึงได้รางนี่จะมีความสำคัญมากนะครับในรุ่นต่อไปแล้วก็รางเนี่ย
อืม อื ม
มันก็จะเป็นระบบรถไฟฟ้าพวกอะไรต่างๆรถไฟก็ต้องปรับโหมดเป็นรถแบตเตอรี่รถไฟฟ้านะครับเอ็นของมันก็คือต้องเป็น
ครับ
อี วี ระบบสายต่างๆที่อยู่ข้างบนเนี่ยพวก โอ ซี เอส อะไรต่างๆก็อาจจะจะไปออกไปในทางแบตเตอรี่ตอนนี้ก็กำลังศึกษาแนวทางดูว่าในส่วนของแบตเตอรี่
ครับ
สามารถใช้งานได้ถึงหนึ่งล้านกิโลเมตรนะครับซึ่งรถยนต์เนี่ยสามแสนห้าแสนนี่ก็สภาพตัวถังก็เอาไม่อยู่ละ
อืม ครับ
คนส่วนใหญ่ต้องมาใช้ระบบรางฉะนั้นรางมีความสำคัญฉะนั้นการเดินหน้าระบบรางเนี่ย
อืม
มันจะต้องมีมีข้อกำหนดมีกฎหมายมี
อืม
ต่างๆมาดูแลเพื่อให้เป็น unity เดียวกันประชาชนต้อง ได้รับการดูแลได้รับความคุ้มครองในทางด้านสิทธิในด้านของอะไรต่างๆทุกอย่างแม้แต่คนส่วนของคนพิการที่ต่างๆก็ต้องได้รับการดูแลต้องยอมรับว่าหน่วยรางมีความสำคัญแน่นะครับซึ่งกรมขนส่งทางรางเนี่ยก็ดูแลเรื่องอะไรบ้างก็เป็น
อืม ครับ อืม
regulator นะครับดูแลเรื่องของรฟท.รถไฟ
อืม ครับ
นะครับรถไฟฟ้าทั้งหมดรถไฟความเร็วสูงแล้วก็รถไฟสามสนามบินต่างๆก็ต้องดูแลนะฮะซึ่งถ้าเกิดไม่ไม่มีการตัวกลางในการดูแลควบคุมเนี่ยเรื่องค่าโดยสารก็ไม่มีการดูแลว่าราคาค่ากลางควรจะเป็นเท่าไหร่
อื ม ครับ
ต้นทุนเท่านี้ค่าโดยสารควรจะเป็นเท่าไหร่ และตั๋วร่วมควรจะเป็นยังไงการลงทุนทางด้านเอ่อ
อืม
ที โอ ดี เรื่องอะไรต่างๆที่พัฒนาพื้นที่รอบสถานีรถไฟความเร็วสูงที่จะต้องกลายเป็นเมืองตรงนี้
ครับ
มันต้องเกิดขึ้นอีกมากนะครับมันไม่ได้จบแค่
อืม
สร้างรางไปแล้วก็เดินทางอย่างนี้ไม่ใช่มันต้องมีระบบพัฒนาเมืองพัฒนา
สร้างรางอย่างเดียวเนาะ ครับ อืม
ระบบ ที โอ ดี ที่จะต้องเอาเงินมาใช้พัฒนาพื้นที่รอบสถานีเพื่อเอาเงินมาลดค่าโดยสารลงมาอย่างเป็นนัยสำคัญ
ครับ อืม ครับ
ให้ประชาชนเข้าถึงค่าโดยสารได้ในราคาที่ประชาชนสามารถแอบสอบได้
อื
นะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็
มครับ ก็
จะต้องมีเงินอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องไปลงทุนระบบ feeder ระบบ light rail transit ระบบโมโนเรลที่มันต่ำลงมาอีกนะครับ
ครับ
feed เข้ามาที่ heavy rail ที่เป็นสถานีหลักในปัจจุบัน
อืม ครับผม
นะครับ แล้วก็ตัวของรถขสมกพวกอะไรต่างๆพวกนี้จะต้อง มีการลงทุนเพิ่มในอนาคตเพื่อทำยังไงให้รับเข้าไปถึงตรงหน้าหมู่บ้านแล้วคนต้องทิ้งรถให้ได้
อืม ครับ
ถ้าทิ้งรถแล้วก็มาใช้ระบบราง เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ประสบความสำเร็จ เราได้ฟังแล้วนะครับว่ากรมการขนส่งทางรางเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และมีหน้าที่ภารกิจในการดูแลพี่น้องประชาชนอย่างไรครับก็
ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับพอมี
ดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วอีกหน่อยก็จะมี
แล้วก็จริงๆแล้วพรบแรกพรบตั้งกรมราง
อันนั้นตั้งขึ้นมาก่อนนะครับ
อันนี้อ่าครับแต่อันนี้เป็นพรบรางก็คือ
พรบรางครับ
ในการกำกับดูแลพวกอีกหน่อยสอบใบขับขี่รถไฟรถไฟฟ้าอะไรต่างๆก็ต้องมาสอบที่เนี่ยของกรมรางเหมือนกรมขนส่งทางบกนั่นแหละ
อ๋อ อืมครับก็คล้ายๆกับกรมการขนส่งทางบกที่มีพระราชบัญญัติกรมการขนส่งทางบก
อ่า อ่าใช่มีโดยเฉพาะมากำกับ
อ๋อ ครับ ครับ
เพื่อให้กรมมีอำนาจแล้วก็มีการกำกับซึ่ง
อืม
พอเมื่อมีพรบแล้วก็ทำให้การดูแลเรื่องอะไรต่างๆสามารถจะเป็น unity เดียวกัน
ได้ฟังแล้วโอ้โหมีความเข้าใจนะครับในเรื่องของกรมการขนส่งทางรางขึ้นเยอะเลยนะครับถ้าจากเดิมที่พวกเราพี่น้องประชาชนหรือแม้แต่พวกผมเองคนพิการ
อืม
ซึ่งอาจจะไม่ค่อยได้ใช้บริการในเรื่องของเอ่อรถไฟสักเท่าไหร่ ในฐานะที่ผมเองเป็นคนพิการ พวกเราพี่น้องประชาชนคนพิการ ก็เลยอยากฝากนำเรียนสอบถามท่านอธิบดีว่าอนาคตพวกเราคนพิการจะได้ใช้รถไฟเราจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกหรือเราไม่ติดขัดในการเดินทางเข้าชานชาลาได้อย่างไรครับท่าน
ก็ตรงนี้เฉพาะอย่างสถานีกลางบางซื่อที่ว่าจะนัดกับทางท่านสวด้วยนะแล้วก็ทางสภาอะไรเนี่ยคนพิการไปด้วยอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ให้ท่านไปทำไอตัวของแนวทางก่อนว่าจะปรับยังไงท่านไปดูลาดเรานอกรอบก่อน
อืมครับ ครับ อืมครับ
เสร็จแล้วเราก็ไปดูจริงกันแล้วท่านก็ในส่วนของหลักๆเช่นลิฟต์เช่นบันไดเลื่อนพวกหลายๆอย่างที่เป็น ฮาร์ดแวร์ที่มันสำคัญสำคัญแล้วก็ได้ลงทุนได้ทำไปพอสมควรแล้วเพราะเรามีการสื่อสารกันมากับกรมรางกับส่วนต่างๆมาเป็นเวลาอย่างน้อยก็
ครับ อืม
สองสาม ปีไปแล้วเราได้ใส่หลักๆใส่ไปแล้วคราวนี้เหลือพวก detail ย่อยอะไรต่างๆพวกนี้เราก็เดี๋ยวจะมีการมาดูแล้วก็เดี๋ยวมีการจะมาใส่เพิ่มเติมเรามีการไปดูของจริงแล้วมีการมา
เพิ่มเติม อ๋อ ครับ
แนะนำเพียงแต่ว่าผมก็บอกไปเมื่อกี้บอกว่าให้เป็น
อือฮึ
unity เดียวกันนะถ้า
ครับ
พิการทางสายตา
ประเภทนี้ต้องการแบบนี้ไม่ได้
ก็ต้องออกมาต้องการแบบนี้เป็นอย่างนี้ถ้าท่านออกมาเป็นห้าแม่น้ำห้าสายเราก็ไม่รู้จะเอาตัวไหนที่เป็นนั่นท่านก็ต้องคุยออกมาให้มันเหลือ
อา ใช่ครับ
unity เดียวกันแล้วก็เราก็มาลงเรือลำเดียวกัน
ครับ อืมครับ
แล้วก็สามารถแก้ได้แต่หลักการคือสิ่งไหนที่ท่านตกลงร่วมกันตกลงไม่ได้ให้ยึด universal เป็นหลักก็คือยึดของ
ครับผม
international concept เป็นหลัก
อื
มันก็จะมีข้อสรุปได้อันนี้ก็ก็เลยฝากไว้ครับ
ม ครับ ดีครับ แต่ก็พวกเราพี่น้องประชาชนคนพิการก็จะนำแนวทางหลักการนะครับ
ครับ
ที่ท่านได้ให้แนวความคิดในการรวบรวมข้อมูลของคนพิการแต่ละประเภท ความต้องการความสะดวกของคนพิการประเภท ให้เป็นในทิศทางรูปแบบเดียวกัน เราเองก็จะมาช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ ในการพัฒนาประเทศร่วมกัน สุดท้ายนี้ครับ ท่านอธิบดีครับ
ก่อนจะถึงสุดท้ายนี่ก็ฝากนิดนึงก็คือให้มีการฝึกอบรมด้วยว่าคนพิการก็มีการท่านกำหนดหลักสูตรมามาอะไรต่างๆแล้วก็เดี๋ยวมาทำเป็นวิดีโอเป็นป้ายให้เป็น
ครับ อืม ครับ
unity เดียวกันอะไรต่างๆให้มันเป็นแนวทางเดียวกันอันนี้
ครับ อืม ครับ
อันนี้อบรม ท่านเป็นคนช่วยดูเรื่องหลักสูตรเรื่องอะไรต่างๆมันก็น่าจะสนองตอบพวกท่านได้ได้เกือบทั้งหมดในแต่ละ
ครับ ครับ
sector sector
ก็เหมือนเราก็สร้างจิตอาสาขึ้นมาด้วย โดยผ่านการอบรมให้กับทางเจ้าหน้าที่ วันนี้ผมในนามของตัวแทนพี่น้องคนพิการต้องขอกราบขอบคุณท่านกิติพันธ์ปานจันทร์ท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางรางที่ให้เกียรติวันนี้มาคนละไม้คนละมือกับเรา ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่
ครับครับ
ให้ความอนุเคราะห์ได้ให้สัมภาษณ์เสร็จนะครับสำหรับวันนี้ผมชีวนนท์และคนละไม้คนละมือ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สำหรับช่วงนี้พบกับผมชีวนนท์กับช่วงคนละไม้คนละมือ สำหรับวันนี้ครับเราลงพื้นที่มายังณสมาคมส่งเสริมและพัฒนาคนพิการไทยตำบลเจ้าพระยาสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี สำหรับวันนี้ครับเรามีกิจกรรมดีๆเพื่อพี่น้องประชาชนคนพิการเป็นอย่างแน่สำหรับวันนี้เราได้รับโอกาสดีๆจากใครนะครับและท่านใดจะมาให้การร่วมกันคนละไม้คนละมือกับทางรายการของเราสำหรับตอนนี้ตามผมมาครับ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสำหรับตอนนี้ครับเราก็ได้มาพบกับ ขออนุญาตเรียกเลยนะน้องทรายนะครับขออนุญาตน้องทรายแนะนำชื่อหน่อยครับและตำแหน่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะทรายนะคะ พัฒวรินทร์กิติโชคกุลพัฒน์นะคะ นายกสมาคมส่งเสริมและพัฒนาคนพิการไทยค่ะ
วันนี้ครับทางรายการของคนละไม้คนละมือได้ทราบมาว่าวันนี้ทางสมาคมจะมีกิจกรรมอะไรดีๆครับช่วยบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
ได้ค่ะ ค่ะ คือวันนี้นะคะ ทางทรายนะคะได้รับการประสานงานจากอาจารย์นะคะที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของการนวดหน้านะคะ ที่จะมาสอนนวดหน้าเป็นอาชีพให้กับคนพิการนะคะโดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆเพื่อที่
อืม
จะมอบโอกาสนี้นะคะช่วงโควิดเนี่ยคนพิการก็จะได้มีอาชีพใหม่ขึ้นมานะคะให้ทำเพื่อมีรายได้ในช่วงนี้นะคะอย่างเช่นน้องเฟิร์นอย่างเงี้ยค่ะน้องเฟิร์นเนี่ยดูร่างกายปกตินะคะแต่จริงๆแล้วน้องเฟิร์นเป็นผู้พิการนะคะ
ครับ อ๋อสำหรับวันนี้เลยน้องสาย น้องสายอยากจะบอกอะไรถึงกิจกรรมอีกสักนิดหนึ่งว่าคนพิการส่วนใหญ่ก็จะถูกมองว่าเฮ้ยต้องไปนวดตัว นวดฝ่าเท้า แต่วันนี้ที่น้องทรายได้รับการประสานจากอาจารย์ท่านนี้จากคุณครูท่านนี้
ค่ะ
เป็นการนวดหลักสูตรอะไรเป็นพิเศษ
อ๋ออันนี้เป็นหลักสูตรที่พิเศษมากเลยนะคะซึ่งถ้าถามทั่วไปเนี่ยค่าใช้จ่ายในการเรียนหลักสูตรนี้เนี่ยนะคะหลายหมื่นเลยนะคะเป็นหลักสูตรที่กระชับใบหน้านะคะเหมือนในสปาทั่วๆไปที่เขาใช้กันนะคะ
อืม อือฮึ โอ้โหครับ
ซึ่งอาจารย์ได้มาสอนให้กับทางเรานะคะเพื่อเป็นอาชีพให้นะคะเป็นหลักสูตรกระชับ นวดกระชับใบหน้าเลยค่ะ
อืม
ค่ะเพื่อที่จะมีรายได้ที่ มากกว่าปกตินะคะค่ะ
อืมสำหรับตอนนี้ครับรบกวนน้องทรายพาเข้าไปพบกับอาจารย์ใจดีท่านนี้หน่อยครับเชิญครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะพี่เดี่ยวเชิญเลยค่ะ
ไป สำหรับตอนนี้ครับผมชีวานนท์และรายการคนละไม้คนละมือก็เข้ามาถึงณที่ทำการสมาคมส่งเสริมและพัฒนาคนพิการไทยนะครับณที่สมาคมของน้องทรายนะครับวันนี้เราจะมาพบกับผู้ใหญ่ใจดีในสังคมของบ้านเราอีกท่านหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ครับเรามาพบกับใครเรามารับฟังกันเลยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอยากให้อาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อวิรัตดากุลสิริวรพัฒน์นะคะ เป็นวิทยากรสอนนะคะ นวดหน้ายกกระชับนะคะ ปรับลดริ้วรอยของสมาคมแพทย์แผนไทยกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
อืม อาจารย์มีแนวคิดอะไรครับที่อยากจะมอบโอกาสวิชาชีพนี้ให้กับคนพิการครับอาจารย์
คือด้วยความที่ว่าระดาค่ะ มองว่าการนวดของเราอะค่ะสามารถที่จะทำรายได้ในราคาที่สูงกว่าการนวดไทยนะคะ
อือฮึ อืมครับครับ
แต่ของระดานะคะ ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงเนี่ยทำทำรายได้เข้าสู่ครอบครัวได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือเราตีประมาณ หนึ่งพัน บาท
อื
ใช่ค่ะทีนี้ระดาก็เลยมองเห็นว่าเนี่ยถ้าวิชาชีพเนี้ยอยู่ที่ระดาแล้วระดาไม่ส่งต่อใช่ไหมคะ
ม อือฮึครับ
ถ้าวันหนึ่งระดาเสียชีวิตไปมันก็ไปกับระดา
โอ
แต่ถ้าสมมติว่าระดาได้ส่งต่อให้กับครอบครัวผู้พิการและผู้พิการนะคะ
้ครับ
เดือนละ สิบ ท่านหรือ สิบ ครอบครัวนะคะเท่ากับว่าปีหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบ
ครับ
ครอบครัวระดาส่งต่อไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบ ครอบครัว
อืมครับ
ถึงวันนั้นเสียชีวิตก็ไม่เสียชาติเกิดแล้วค่ะ
อื มเป็นไงครับเราได้รับฟังนะครับวิสัยทัศน์และมุมมองในการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆยิ่งโดยเฉพาะกับที่อาจารย์บอกว่าอยากสร้างโอกาสให้กับคนพิการเพราะคนพิการเราไม่สามารถมีอาชีพได้อย่างที่ผมบอกไปต้นรายการนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ครับอาจารย์เราลงพื้นที่มาเนี่ยครับอยากจะสอบถามอาจารย์ครับว่าอุปกรณ์เนี่ยอาจารย์ถ้าเราจะเปิดเลยการสอนหลักสูตรนวดกระชับใบหน้าเพื่อลดริ้วรอยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะต้องมีอุปกรณ์อะไรอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะอุปกรณ์นะคะก็จะมีนะคะเตียงตัวนี้นะคะสามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะเป็นแบบกระเป๋านะคะเป็นแบบกระเป๋าพับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้พิการก็สามารถไปบริการ
ครับ อ๋อตัวนี้ อ๋อครับ
Delivery ได้ถึงที่เลยหรือว่าครอบครัวผู้พิการก็ใช้ได้เลยนะคะแล้วก็จะมีตัวผ้าปูเตียงหมอนใช่ไหมคะแต่ส่วนใหญ่อะค่ะลูกค้าก็จะใช้หมอนที่บ้านแบบนั้นนะคะแล้วเราก็จะมีถ้วยชามนะคะแล้วก็ตัวที่ไว้ใส่ครีมนะคะอุปกรณ์มีประมาณเท่านี้เองค่ะแล้วเราก็สามารถ
อื มครับ ครับ อือฮึ อื ม อื ม
Delivery ได้เลยบริการถึงบ้านได้เลยค่ะ
โอ้ก็สามารถพูดง่ายๆว่าถ้าคนพิการอยากจะประกอบอาชีพนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องมีหน้าร้านไม่ต้องเสียเงินเปิดห้องเช่าออฟฟิศเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องมีหน้าร้านค่ะ ถูกต้องค่ะ
สามารถมีเตียงแบบกระเป๋าเคลื่อนที่ไปอำนวยความสะดวกไปให้บริการกับลูกค้าถึงบ้านได้ด้วย
ใช่ค่ะ ให้ถึงบ้าน ถูกต้องค่ะ
โอ้นี่เป็นความเข้าใจแล้วครับว่าคนพิการเราน่าจะเข้าถึงอาชีพนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้ครับอาจารย์นี่ครับน้องสาวผมเป็นสุภาพสตรีเหล็กหัวใจแกร่งเป็นผู้นำคนพิการด้วยเลยอยากจะให้อาจารย์แนะนำเบื้องต้นหน่อยครับว่าอย่างเงี้ยน้องทรายเนี่ย นั่งวีลแชร์สรีระร่างกายเขาสามารถที่จะฝึกอบรมหลักสูตรนี้ได้ไหมครับอาจารย์
อ๋อ เบื้องต้นก็สวัสดีน้องทรายนะคะได้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการนวดหน้านะคะใช้แค่สรีระด้านบนใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยการนั่งวีลแชร์คล้ายๆกับการนั่งเก้าอี้อยู่แล้วนะคะแล้วทีนี้วีลแชร์สามารถ
อืม
move ไปได้ทุกที่ก็คือ move รอบเตียงได้ใช่ไหมคะ
ครับ อืม
เราได้ผ่านช่วงที่ความเป็นความตายมาและดาเกือบเสียชีวิตแบบนั้นนะคะ
โอ
ก็เล้ยอยากจะส่งต่อวิชาชีพให้ได้เร็วที่สุดและมากที่สุดแบบนั้นค่ะเพราะว่าช่วงแรกไปสอนผู้พิการทางการได้ยิน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็หูหนวกแบบนั้นนะคะแล้ว ก็เลยเกิดเหตุการณ์หลังการสอนเพราะว่าด้วยความที่เราเครียดเครียดหลาย step เพราะว่าเราจะส่งต่อความรู้ให้กับล่ามได้ยังไง
อืม ครับ
แล้วล่ามต้องแปลไปให้ผู้พิการเข้าใจได้ยังไงแบบนั้นนะคะเราก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเราเลยคิดว่ามันไม่ได้แล้วมันช้าไม่ได้แล้วกับการที่เราจะเอาวิชาความรู้ส่งต่อให้กับ
อื มครับ ครับ
คนอื่นให้แก่ผู้พิการให้กับครอบครัวผู้พิการต้องเร็วที่สุดเพราะว่าความเป็นความตายอยู่แค่วินาทีเดียว
มีอยู่ประโยคนึงครับอาจารย์ที่ผมได้ยินมาจากอาจารย์แล้วผมรู้สึกประทับใจเลย
ค่ะ
อาจารย์พูดว่า อาจารย์จะสอนให้คนพิการโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายไปจนถึงเมื่อไหร่ครับ
ไปจนกว่าไม่มีครอบครัวและผู้พิการให้สอนค่ะ
ฟังไว้เลยนะครับนี่เป็นการให้ที่ไม่มีการสิ้นสุดจริงๆ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ครับอาจารย์โมเดลแรกโครงการแรกเนี่ยก็คือเริ่มต้นที่จังหวัดชลบุรี
ค่ะ
แล้วอยากจะให้อาจารย์พูดถึงโครงการต่อๆไปว่าเราจะลงไปยังพื้นที่ใดบ้าง
ก็เบื้องต้นนะคะก็มาที่ ของน้องทรายก่อนนะคะที่ชลบุรีนะคะจะเป็นโครงการต้นแบบนะคะโดยการที่เรานะคะจะ
อืม ครับ
รับสมัครนะคะครอบครัวผู้พิการหรือผู้พิการเองเนี่ยค่ะเป็นจำนวนสิบท่านต่อเดือนถ้าจังหวัดอื่นสนใจก็ต้องติดต่อท่านนายกมานะคะแล้วก็จะมีการแผนกันค่ะแผนงานว่าเราจะไปที่ไหนบ้างเราจะไปสอนให้ถึงที่ทุกที่ทั่วประเทศไทยค่ะ
ครับ อืม อืม
แบบไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีทุกขั้นตอนเลยค่ะ
โอ้ดีจังเลยครับ
ค่ะ
และอีกนิดนึงครับอาจารย์
ค่ะ
ในการเข้ารับการอบรมเนี่ยนะครับจะต้องใช้ระยะเวลากี่วันครับอาจารย์ถ้าโดยประมาณ
ค่ะ ห้าวันค่ะ
ห้าวันใช่ไหมครับ
ห้าวันใช่ค่ะเพราะว่าทฤษฎีเบื้องต้นเนี่ยก็หนักหนักแล้วนะคะต้องต้องเก็บทฤษฎีเรื่องอนาโตมีของใบหน้าให้ละเอียดค่ะต้องเข้าใจระบบเลือดระบบน้ำเหลืองให้ดีนะคะและหลังจากนั้นค่อยลงปฏิบัติจริง
อืม ครับ อืม ครับ
นะคะอันนี้ก็คือสอนจับมือทำจริงๆเป็นจริงๆแล้วได้ใบประกาศจริงๆที่พร้อมประกอบอาชีพเลยซึ่งใบประกาศนี้ทางระดาแล้วก็ศูนย์ปัญญาเกตเพชรให้เกียรตินะคะเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของใบใบประกอบวิชาชีพนะคะจะออกจากทางศูนย์ปัญญาเกตเพชรสมาคมแพทย์แผนไทยนะคะไม่ต้องห่วงค่ะผู้พิการทุกท่านหรือครอบครัวทุกท่านที่เข้าอบรมกับทางระดาและศูนย์ปัญญาเกตเพชรนะคะจะได้ใบประกอบวิชาชีพที่ถูกต้องนะคะถูกกฎหมายแน่นอนเพราะว่าออกจากสมาคมแพทย์แผนไทยโดยตรงค่ะ
อืม อืม แน่นอนครับการประกอบวิชาชีพนี้ต้องมีใบรับรองนะครับซึ่งต่อๆไปครับเราจะมีโอกาสได้ลงไปทุกๆพื้นที่ที่คนพิการสนใจนะครับผมสำหรับวันนี้ครับทางรายการคนละไม้คนละมือนะครับผมชีวานนท์และนายกสมาคมนะครับน้องทรายและท่านอาจารย์รัตดานะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่ให้โอกาสกับพี่น้องคนพิการไทยในการที่จะมีอีกหนึ่งอาชีพที่แปลกใหม่ไปมากกว่าคนพิการมีมานะครับถือว่าเป็นนวัตกรรมที่เราจะต้องมาเรียนรู้ในการฝึกฝนอาชีพสำหรับวันนี้ผมชีวานนท์และรายการคนละไม้คนละมือขอกราบขอบพระคุณมากครับ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับสัปดาห์หน้าครับจะมีอะไรมาร่วมกันคนละไม้คนละมือโปรดติดตามรับชมกันครับ
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ปามี่และทีมงานต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ